โครงงานจิตอาสาต้นแบบ เรื่องลดขยะพลาสติกด้วยการประดิษฐ์ไม้กวาด จิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมชุมชน ความเป็นมาของโครงงาน ในปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มมีมากมาย และเป็นที่นิยมชื่นชอบของประชาชนทุกเพศทุกวัย ส่วนใหญ่มักจะบรรจุในขวดพลาสติก เพื่อสร้างความสะดวกสบายให้แก่ผู้บริโภค ซึ่งขวดพลาสติกที่ใช้แล้ว เป็นขยะมูลฝอยที่ย่อยสลายยาก จากสถานการณ์ขวดน้ำดื่มพลาสติก ที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ตามอัตราการเพิ่มของประชากร และความต้องการของผู้บริโภค ส่งผลกระทบต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างมากมาย ดังนั้นการนำขวดน้ำพลาสติกที่จะทิ้งหรือเหลือใช้ มาประดิษฐ์แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ เป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยลดปริมาณขยะ และใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่า นักศึกษากศนโคกโพจึงได้เห็นคุณค่าและความสำคัญ ในการบริหารจัดการขวดน้ำพลาสติก และเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการขยะรีไซเคิล เพื่อลดปริมาณขยะอย่างขวดพลาสติกในบ้าน และชุมชน ให้กลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชุมชน และขยายผลให้ชุมชนจัดทำไม้กวาดใช้เอง อีกทั้งยังสอดคล้องกับการปฏิบัติตน ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพราะการผลิตเองใช้เอง ถือเป็นการพึ่งพาตนเอง ให้มีความพอเพียง และประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ตลอดจนสามารถพัฒนาสิ่งแวดล้อม ลดปริมาณขยะพลาสติกในชุมชนได้เป็นอย่างดี โดยนำความรู้ไปขยายผลสู่องค์กรนักศึกษานำไปต่อยอดสู่กศนตำบลและชุมชน เพื่อให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์จริง และนำไปสู่การเกิดรายได้ให้กับชุมชนในอนาคต วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อสร้างนวัตกรรมเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาชุมชน สอง เพื่อสร้างคุณธรรมด้านจิตอาสาพัฒนาตนเอง และนำไปสู่การพัฒนาสถานศึกษา ชุมชน สังคมต่อไป สาม เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกรักชุมชน ความสามัคคี และมีจิตอาสาในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม วิธีการดำเนินการโครงงาน หนึ่ง ประชุมวางแผนการทำโครงงาน เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาของชุมชนในปัจจุบัน ที่ประสบกับปัญหาขยะ และแนวทางในการจัดทำโครงงาน เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อม หาข้อสรุปในการประดิษฐ์ชิ้นงาน และมอบหมายหน้าที่ สอง จัดหาและเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง สาม ดำเนินการประดิษฐ์ชิ้นงานตามขั้นตอน และวิธีการทำที่ได้ศึกษาค้นคว้า สี่ การนำไปใช้ด้วยการนำชิ้นงาน ไม้กวาดที่ประดิษฐ์จากขวดพลาสติก ไปใช้ในการจัดกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาศาสนสถานของชุมชน ได้แก่ มัสยิด วัด และสถานที่สำคัญต่างๆ การขยายผล นำความรู้ไปขยายผลให้กับผู้เรียนกศนอำเภอโคกโพ โดยการขยายผลความรู้ และวิธีการทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก ให้กับองค์กรนักศึกษากศนอำเภอโคกโพ หก นำไปเผยแพร่ให้กับชุมชน สมาชิกโครงงานได้นำชิ้นงาน ไม้กวาดจากขวดพลาสติก ไปเผยแพร่ให้กับชุมชน เพื่อจุดประกายให้ชุมชน เห็นแนวทางในการบริหารจัดการขยะ และการรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชน ตลอดจนช่องทางในการสร้างรายได้ สร้างอาชีพของชุมชนในอนาคตต่อไปได้ โดยการไปมอบให้กับมัสยิดบ้านควนลังงา ตำบลทรายขาว และวัดสุนทรวารี ตำบลบางกรก เพื่อนำไปใช้ในการทำความสะอาด สถานที่สาธารณะของชุมชน และให้ประชาชนได้เห็นถึงประโยชน์ของการบริหารจัดการขยะ สร้างจิตสำนึกที่ดีในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่อไป เจ็ด ชุมชนนำไปใช้ประโยชน์ ชุมชนนำชิ้นงานไม้กวาดจากขวดพลาสติกไปใช้ในการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ของชุมชน
จิตอาสาพัฒนาวัดสุนทรวารี นักเรียนได้ ได้นำไม้กวาดที่ได้ทำมาจากขวดพลาสติก เป็นนวัตกรรมที่นำขยะมารีไซเคิลทดลองใช้แล้วครับ ก็อยากให้ครูบีและก็นักศึกษา มามาช่วยสอนในในหมู่บ้านด้วยครับ ใช้งานได้จริงแล้วก็ การเพิ่มมูลค่าให้ในการนำขยะ แล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ให้ชาวบ้านได้อีกด้วยครับ
ขอบคุณคุณครูเข้ามาพัฒนาเข้ามาทำความสะอาด บริเวณมัสยิดนะครับ พาอุปกรณ์กวาดขยะมาด้วยนะครับไม้กวาดรู้สึกว่าดีมากนะไม้กวาดนะเป็นวิสัยทัศน์ที่ดีเป็นความคิดที่ดีนะของครูอาจารย์ที่ฝึก ให้นักเรียนได้ทำดิดขึ้นมาเองนะครับโดยที่ว่าเราเก็บของที่ว่าเหลือใช้ให้เป็นขวดพลาสติกอะไรประมาณนี้ที่ได้ดูผมดูวันนั้นก็ถือว่าดีมากแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ดี
ประโยชน์ที่ได้รับจากประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงานจิตอาสาต้นแบบเรื่องลดขยะพลาสติกด้วยการประดิษฐ์ไม้กวาด จิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมชุมชน หนึ่ง ไม้กวาดจากขวดพลาสติกเป็นชิ้นงานหรือนวัตกรรม ด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่มีความแข็งแรง ทนทาน และสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในครัวเรือน และชุมชนได้จริง อีกทั้งสามารถลดปริมาณขยะในชุมชน โดยการบริหารจัดการขยะที่ไม่ใช้แล้ว ให้เกิดประโยชน์และมีคุณค่าได้ สอง สมาชิกโครงการมีคุณธรรมด้านจิตอาสา สู่การพัฒนาสถานศึกษา และชุมชนต่อไปอย่างต่อเนื่อง สาม ชุมชนเกิดการสำนึกรักสิ่งแวดล้อม เห็นช่องทางในการบริหารจัดการขยะ และมีจิตอาสาในการพัฒนาชุมชนส่วนรวมต่อไปได้